สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องแม่บัวน้องจ๊อบ วันนี้ น้องจ๊อบเขาทำงานนะคะทำความสะอาดหน้าบ้าน เราจะขุดดินค่ะ จะขุดดินให้แม่บัวปลูกผัก
สวัสดีครับ
จะขุดดินให้แม่บัวปลูกผัก ต้นไม้เต็มบอนก็มีเยอะแยะแล้ว ต้นบอน มีเยอะแยะ ตรงนี้มันเป็นที่ว่างค่ะหน้าบ้าน ก็เลยจะปลูกผักไว้กินค่ะ มีแล้วต้นมะพริก ต้นพริกตูปลูกไว้แล้ว อันนั้นน่ะต้นพริก ต้นพริก เนี่ย เอาที่ครอบไก่ค่ะ ทีนี้ก็ให้ขุดขุด เดี๋ยวจะหาผักมาปลูกไว้กินนะคะ ปลูกจะปลูกพืชผักสวนครัว จะได้เก็บกินหน้าบ้าน
ผมทำงานอยู่ตั้งนานแล้ว แม่บัวเพิ่งจะออกมา แม่บัวเพิ่งตื่น ก็เลยทำเสร็จหมดแล้วไง
นอน เอ้า อากาศมันเย็นเนาะ ฝนตกอากาศหนาว
นี่จะได้ปลูก
ตื่นมา พอตื่นมาก็เห็นน้องจ๊อบ ทำอะไรแม่บอกก็เลย เอา จับกล้องมาถ่าย กวาดออก
ทำงานใกล้จะเสร็จมามาเนาะ
<laughs> น่าจอบใหญ่อะ ถ้าขุดน่าจอบใหญ่
นะ แป๊บหนึ่ง ที่เขาคือตัวครับแท้นอ
ขุดดิน ขุดดินไว้ปลูกผักแล้วก็ทีนี้ก็ทำความสะอาดต่อค่ะ
ยังไว้ใจบ่ได้ยังเชื่อใจบ่ได้
กวาดหน้าบ้านต่อนะคะ
คิดถึงเขาตัวครับแท้นอ
<laughs> โอ้ย อารมณ์ดีจังเลยนะ ทำความสะอาดหน้าบ้านนี่
นี่แหละคนภาคอีสาน
<laughs> คือคือ คือชาวไร่ชาวนาจริงๆเลย
คนอีสานพ่อแม่เป็นใครแท้นอ
อันนี้ต้นดอกพุดค่ะ ต้นดอกพุดไว้เก็บบูชาพระ
โอเค